สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
บรรยากาศฝนตกค่ะ พายุเข้าสองสามมื้อแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่น
บ่แดดบ่หยังค่ะ แล้วเสริมก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหาเบิ่งเห็ดดีกว่าเนาะค่ะ ก็ได้ไปกะต่าหนึ่งละ เปลี่ยนกะต่าใหม่ลองเบิ่ง กะต่านี่สิหมานบ่พี่น้อง แต่ว่าย่างมาก็เห็นแล้วเด้ล่ะเห็ดเนี่ยค่ะ มันจะออกค่ะ นึก โอ้ย พุ่นน่ะเนาะ
แม่น
เสียดายเด้นะ
ไว้ก่อน มันหักออก
เนี่ย กำลังงามเด้อค่ะ ท่านได้เก็บรถเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นก็บ่ใหญ่เกินนี้แล้วค่ะ
เห็ดอยู่นี่แล้วแต่พันธุ์เพิ่นเนาะ
แล้วแต่พันธุ์
อันนี้พันธุ์ไฟไหม้เนาะ
พันธุ์ดิน พันธุ์บ่มีหญ้า พันธุ์มีแต่ดินนี่ค่ะ
ครับ
ดูนะ พี่น้อง เน่าหมด เพราะว่าสดๆยังบ่เคยมาเด้อค่ะ มันจะมามื้อนี้ล่ะ
ครับ
ออกต้นนี้อ่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นหัวจะถืกน้ำซื่อๆ นี่ มันจะเป็นแข็งอยู่
ครับ
ค่ะ ปีนลังงางอยู่พี่น้อง
แข็งหนักไง
โอ้ โอ้ เอาบ่ขึ้น โอ้ อันซาลาเปาเนาะ พุ่นน่ะพี่น้อง อยู่นี่เงาหนึ่ง เผาเมิดเนี่ย ได้ปะเนี่ย เอาบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะ เอา มึงดูพี่น้องพุ่นน่ะ
เห็ดงาม
งามอยู่นี่จังซี้
ครับ
มาค่ะ เก็บตื้มกันไป นี่นมๆอยู่เด้ค่ะ สีเพิ่นนั่นเป็นจังซี้ ดูย่างบ่ล่ะพี่น้องมึงดู รถเสริมอยู่ประมาณจักกิโลละบุเนี่ย ย่างมากระดอกกระเดือกกับนายหัวดำ ย่างมาไกลๆพี่น้อง อ้อมแขนต้นนี้ โอ้ เปื่อยหมด พุ่นน่ะข้างหน้าน่ะพุ่นน่ะ มันจะนี่มันบ่เป็นหยังอยู่ ค่ะ เป็นหยังเนี่ย
เปื่อยครับ โอ้ ดอกงาม
พุ่นน่ะ อืบ อืบ อู้
ครับ นี่
มาบ่ทันพี่น้อง เปื่อยหมด มันแก่น มันแก่น เห็ดเพิ่นก็สิแก่นดี ค่ะ สองดอก
อุ้ย
ค่ะ โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เราบ่เคยมาอีกเทื่อเนาะ ครับ
พี่น้อง น้องดู
เจอดอกอะ
นี่ค่ะ
ครับ
นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ค่ะ พี่น้องไปเบิ่งในดำได้มาค่ะ เบิ่ง โอ้ เดี๋ยว พุ้นน่ะ เอาลงเถอะ เอาลงให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ พุ้นน่ะ บ่ได้ไปค่ะ แยกกัน เสียดายเนาะ บัดกล้องไปหม่องบ่มีเห็ด พุ้นน่ะ โอ้ จากต้นเถอะ ฉันจะพาเธอไปเบิ่งร่องรอยบัดน่ะ เธอจะอ่อนสอน บัดสาวเสริมมามีร่องรอย บัดนี้ผู้ดำไปได้เห็ด บ่ได้เอากล้องไปค่ะ เอาเบิ่งเสี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง เราได้มาพุ้นน่ะ เธอต้นเดียวกันบ่เนี่ย
เอาต้นนี้ต้นเดียว แถวเป็นแถวหน้ารถเฮาน่ะ เป็นแถวไปนะ เพิ่นสูบน้ำลาดถนนแม่นบ่ มันเกิดอยู่ถนนที่บัดนี้ มันแปลนนึงนี่น่ะ
สอนบ่พุ้นน่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งกล้องกับเบิ่งตรงเหนียวเนาะค่ะ เห็ดน่ะ สอน พุ้นน่ะ สอนเฮง หมู่เดียวว่ะ
บ่ สองหมู่
ซุมหาดอกที่ว่าเธอว่าแบบเท่านี่ ซุมนี่บ่นี่
แม่น แล้วมันใหญ่ยาวมาอีกบ่นี่
บ่ คูนั่นก็ได้หลายตื้มกันอยู่แม่นบ่
ได้หลายอยู่
แต่มีคูสันมาเนี่ย ข้างในหั่น แต่ว่าบ่มี
มันอยู่นอก
แต่ว่าอยู่นี่ปะเนี่ย อ่อนสอน เดี๋ยวสิพาเราไปเอาเล็มออกอยู่ ยังเหลืออยู่ รู้สึกอ่อนสอน ไปต้มแล้วนี่พี่น้อง งามเฮงเด้อ เหี่ยวๆ นี่ ต้มบานไปแหวะคืนเลย พอละ ไป
ไปครับ
นี่ เหงานึงพี่น้อง ขาเบิ่งต้านอหย่างก็อยู่อันไฮ่นาหลายค่ะ เทิงโคกไปเห็ดออกนะ ถืกฝนสองสามมื้อแล้วเนาะ ฝนตกสองสามเทื่อแล้วค่ะ เกิดอยู่จังซี่ เป็นเกิด ให้จังได๋ล่ะ เอาออกมาแบบนี้เลย นี่ งามแท้ล่ะ เนาะ
พุ่นนะพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเอาอยู่ข้างนี่ แต่ว่าพี่น้องมึงดูปานจานดาวเทียม พุ่นน่ะ อีน่ะ พุ่นน่ะ
ไป
โอ้ย ไปข้ามใส่ ไปข้ามใส่ข้ามนี่แล้วเนาะ
เอ้ ดอกนี้ดอกงาม
จังบุญเถอะ ใครได้ใส่ไม่เถอะ เดี๋ยว
นี่
จังบุญพี่น้อง เอ้ย ดอกเดียว เอ้ย มันสิได้แต่รุ่นนี่ หอยปาดขา มีแต่หอยใหญ่ๆ เนาะเธอเนาะ
นุ่มๆ อีกครับ
นุ่มๆ อีกพี่น้อง สอนป่ะปุ่นน่ะ เป็นฟ้าร์มเนาะ
นี่
เนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายเด้อ ที่เพิ่นยังจ่งไว้เฮา พี่น้อง หมาสากว่าอีกละ จะห้อยปาดเพิ่นเต็มเลย
นี่ นี่บ่ ต้นว่าดอกเห็ดออกดี ยูคาใหญ่เนี่ยบ่
เออ ต้นยูคาใหญ่ มันเป็นเอิ้นต้นหยังบ่ ก็บ่รู้คือกัน แต่เอิ้นแต่ต้นยูคาใหญ่ โอ้ย ห้อยอีหยัง เป็นตาย้านเลย
ไม่ตัด
ห้อยไม้บ่ เน่าหมดว่ะ พี่น้อง งามงาม ถึงจะขาบ่มีแต่ว่าดอกมันงามนี่ ค่ะ นี่ เห็นปะ มันใหญ่มากก็ได้ใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ากินน้ำแต่นั่นเพิ่นเดียวแล้วมันก็หมด หมดน้ำ
เพิ่นสูบน้ำมันบ่
ฝนตกนะเนี่ย นี่ งาม
โอ้ เนาะ
โอ้ย พันธุ์เพิ่นบ่มีขาเพิ่นเลยค่ะ ค่ะ พุ่นน่ะ อ้วน
นี่
ดูพี่น้องไปตามสอนบ่ มันจะเสือจังใดดี โอ้โห งาม สมบูรณ์แล้วก็งามเนาะ น้อง ดู โอ้โห
นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกงามดีเนาะ
นี่ เห็นบ่ เดี๋ยว เห็นบ่ งามดีเด้ เปิดเบิ่งกันมัน
ครับ
งาม
นี่พี่น้อง
มันอยู่ลุ่มเพียบเนาะ
เอาพร้อมกันเบิดเนาะ ชุดนี้เนาะ
พร้อมกันหมดชุดนี้
ครับ ไป
งามค่ะ เบิ่ง เสริมก็ไปได้มา
นี่นะ คนละทางครับ
คนละทางค่ะ ได้หลายเติบอยู่ นี่เงาหนึ่งบักใหญ่ๆ พุ่นน่ะ
โอ้
เห็นบ่
สามดอก ได้หลายอยู่ เต็มตาบ่นี่
พุ่น ไปพี่น้องก็สิเต็มกะต่าที่สองแล้วดินี่
เห็นบ่
มันจะได้กินน้ำเนาะ
มันบอกเรื่องหาของออกเห็ดนะ
งามอยู่พุ่น
เป็นแต่ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ดิ
เลาะไปเลย ออกอยู่เถอะ
ใหญ่เหลียวตัวนี้พุ้นน่ะ อยู่คูอยู่พี่น้องดู อยู่กลางทุ่งนาค่ะ
เป็นแปลนเลยครับ นี่ครับ นี่
ดูพี่น้อง ออกอยู่เนาะ
นี่
อ่ะ อีกดอกนึง
น้ำมันดิ น้ำเขาเราเก็บมันสิเนี่ย เป็น
โอ้ เปิดไปล้ามไปเยอะตัวน่ะ
แม่น นี่บ่เบิดครับ
งามไปดินี่พี่น้อง
นี่น้ำมันสิ
นี่หมดแล้วค่ะ
สอง สาม พุ้นข้างหน้าไปอีกพุ้น
บ่ เออ โอ้ ไปไกลอยู่ตัวน่ะ ต้นเดียวนึงน่ะ มาไกลพี่น้อง ต้นเดียวนึงที่เนี่ย ให้กบลูกค้าพี่น้องเบิ่งในต้นเดียว อยู่กลางทาง
นี่ครับ
แต่ว่าเห็ดมาไกลเลยค่ะ เนี่ย พุ้นน่ะ อู้ ไปฮอดพุ้นน่ะ
ยังฮอดพี่เลย พุ้นนะครับ เราเก็บสินี่ เห็นบ่ ยาวๆ มาเลยครับ
โอ้ย โอ้ย น่าสิงบแล้วนี่ โอ้ นี่ก็พี่น้อง
ออกมาไกลครับพุ้นน่ะ มันเกือบ 5-6 เมตรมาเถอะ ดอกนี้ งาม
ดู โอ้ ดูพี่น้องต้นเดียวนี่ ฟังนี่บ่ออกบ่
ได้ครับ เราเก็บไปเรื่อย
ๆ เราเก็บไปน้ำกันครับ
ตานี่ก็เก็บไปแล้ว
ค่ะ พุ้นน่ะ
งามๆ นี่พี่น้อง เราเสริมปลูกเห็ดได้ ปลูกไว้ว่า
พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ใหญ่ให้ปะโถ
น้อย
10 กว่าดอกเนาะเธอเนาะ พุ้นน่ะ มึงดูพี่น้อง
ตัวได้อีกดอกหนึ่ง
เอารถทั้งตองพุ้นน่ะ เอารถ
นี่มันเปิดที่ใหญ่พี่
ใหญ่มันอยู่เนาะ
นี่ครับ มาเราตีนน้ำ น้ำชุดเท่านี้พอดีเนาะ
ถ้ามันเพิ่นหนีหญ้านี่เห็นบ่
นี่ครับพี่
นี่เห็นบ่คะ เห็นอยู่ในก้อนหินอีก
นี่ใส่
อย่ามาเกิดลีเกิดนี่
มุน
โอ้ ตาย มันเกิดจังได๋ ขานี่เนาะ เสียดายเด้
พี่อ่อน พี่อ่อน โอ้ กำลังงามๆ พุ้นนะครับพี่น้อง งามบ่ครับ
เบิ่งดีๆ เพิ่นได้ออกบ่นะ
นี่ออกอยู่ลุ่มสิบอกบ่วะ
กำลังสวย
ครับ พอดี พอดี
ดอกงาม
นี่ ให้มันไปเดียวพี่ โอ้ ใหญ่ กำลังใหญ่ออกเลย
กำลังสวยเนาะ
ครับนี่
พุ่นค่ะ
สองดอก
สองสามดอกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พุ่น ทางหน้าใหญ่ไปอีกเลย
บ่ โอ้ เป็นแถวเลยพี่น้อง โอ้ย
เฮ้ย มือเนาะ
ดอกอันนี้ถึงต้องออกกันดี
พุ่นน่ะพี่น้อง ใหญ่ยาวไปแล้ว
มาสั้นเลยดินี่ แล้วไปถึงละ
ได้สอง อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ พี่ อีกดอกงามพี่น้อง พี่ อีกดอกงาม อีกสองดอกครับ เห็นไหมครับ
โอ้ จริง
คู่แรก
งามเนี่ย
ชุดแรกนี่
ชุดแรก เพิ่นเพิ่งมีหญ้าเนาะ
เพราะว่าเขามาเล็งทุกเทื่อ
ดอกงาม
ครับ
หนึ่ง
นี่ครับ
สอง สาม สี่
งามครับนี่ ใหญ่เลย นี่เห็นบ่
งามหือ โชคดี น้ำยังบ่ขึ้นถึงเพิ่นเนาะ หนึ่ง เห็นบ่ น้ำขึ้นถึงเพิ่นแล้ว นุ่มๆ เด้อเนี่ยพี่น้อง
นี่
มันสีนี่
โอ้ ดอกนี้งาม
โอ้ ดอกนั้นแฮงงามค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้ ดูพี่น้อง
กันขามันน่ะ
โอ้ สมบูรณ์กระดอกกระเดือ
วันนี้กินน้ำได้แล้วเป็นผง พักมันไว้
สมบูรณ์แฮง มึงดูปุ่นน่ะ ดอกน่ะ
มึงเห็ดกลุ่มนี้เถอะ
ปุ่นน่ะ นี่ค่ะ
ตาเห็น
ได้หลายละ
หมานๆ ครับ สอง
สองดอก นี่ ไก่กะ ต้นเพิ่นหายไปแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่ดิ เนี่ย
สองดอกเหมือนกัน ครับ ลีเยะ
อีหลี กำลังงามเด้พุ่นน่ะ นี่ นี่
สอง
ค่ะ
นี่เกิดอยู่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง งามเลยครับพุ่นน่ะ เอากันครับ
ไม่เพิ่นมีดินนี่เพิ่นเกิดดีนี่ ไหนเอา
พี่น้องเบิ่งอันนี้
ผ่านก้นปู
คุณออมพอม
ออมพอมแล้วจนมันหัก มันดอกหักหมด ขายาวๆ นะ นะ เห็นปะ หนึ่ง สอง เขาก็บ่รู้ว่าฮูหยังเนาะ สาม
สี่ดอกตัวนี้
สี่ดอก โอ้ย เห็นปะ โอ้ พุ้นน่ะ
ต้นงามดีนี่
งามแฮง เสื้อมันแฮง นี่ โอ้ งามนี่ เห็ดฝนนี่เนี่ย ฝนตกนึง โอ้ย อยู่ในฮูอีกแล้ว ฮูเพิ่นเก็บน้ำได้เด้เนาะ อันนี้หลุมซื่อๆ เนาะ ไข่เยอะ
เห็ดหลุมครับ
พุ้นนะ มันดูเป็นพงพุ้นนะ มันออกตั้งหลายเทื่อแล้วบ่ ค่ะ
พี่น้อง อีกดอกนี้ออกงามงาม นี่มาเลย
โอ้ งามนี่ ดูพี่น้อง ตามที่
นี่พี่น้อง
อีกดอกหนึ่งค่ะ
ครับ มา หมุนป่าหมุนดงมา
ไปอยู่แต่ว่าบ่แดดนะเธอเนาะ
แม่นครับ แต่ก็เบิดแฮงครับ ย่างไกลไร
หลายพี่น้อง ย่างมื้อหนึ่ง 30 โลได้อยู่ดอกค่ะ ขาเนี่ยอยากเอาแฮงมาแต่ไสเนาะ เงิดเพราะพี่น้อง ปั้นคอพี่ละล่ะ ขาจะเสริมกับขาในหูดำเนี่ย ย่างได้ย่างดีอ้อมพะนาค่ะ บ่ว่าจะเป็นแบบไกลปานใดต้นเดียวกับไปเนาะเธอเนาะ
แม่นละ
ใจรักค่ะ ไปพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ฮอดรถฮอดลาเลยเด้อพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเห็ดมาพวกนี้ อันนี้เห็ดกระต่านี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ละอีพีนี่แหละค่ะ มีแต่ดอกมุกๆ งามๆ เนาะ พุ้นน่ะ
แม่น
แน่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เนี่ยมาได้เติมอีกนะคะ ซุ้มกีกีอยู่นี่อีก อันนี้กระต่ามื้อเช้านี้เนาะค่ะ เนี่ยพุ้นน่ะ
สองกระต่าครับ
สองกระต่าค่ะ มื้อเนี่ยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้สาวเฉิมกับพาพี่น้องมาม่วนเก็บเห็ดนำกันเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิมและในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวหูดำสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ